หน่อยนี่
ไปแล้วผู้นั้นก็อยากเบิ่งลายมือผู้นี้ก็อยากเบิ่งลายมือเนาะ
โอ้
อืม
บัดจับอยากจับมือบัดบ่ให้จับยัน
เอาเลย
อ้าว
ยันนั่นชัยชนี
อ้า
บ่
อันนี้ก็มีบัดนี้
ก็เจ้าอยากเฮ็ดวันนี้นั่นเฮ็ดจังชี้เช้าว่ะเจ้าอยู่บ้านเจ้าพุ่นน่ะเปิดโทรศัพท์นี่ล่ะเปิดอันกล้องให้คอยเห็นนั่นแหละแบมือชานละคอยสิเบิ่งให้บ่ว่าว่าอยู่ใกล้ก็ยาเจ้าสิ
เออ เออ
เออ
เอาบ่ก็เอาเจ้ากับคอยเอากัน
โดย
เฮ็ดอะไรเจ้าอยู่บ้านเจ้าคอยอยู่บ้านคอยมาแลกมาแล้วเจ้าเปิดชิ้นขึ้นอ่ะเฮ็ด ค่อยก็บ่อายค่อยก็เว้าในนี้เลยมื้อนี้นะเฮ็ดเจ้าสิเฮ็ดอะไรก็เฮ็ด
เออ เนาะ
เออ
เนาะเป็นความเลยตุเนาะ
ผู้นี้พันปีก็สิบ่ได้รู้
ได้เรือเขาจะเอาป้า
โดย
เพชรไล่เล่นเขาว่าเลยจุ่มเดียวโอ้โหอ่อนกระบอก
<laughs>
เห็นอยู่อัน
อยู่ไทยยัง
ไปบ้านโคกเขาก็หาอันแกงเฮ็ดปวกหันอะไรหันกิน
สบายดีเด้อพ่อตู้เด้อ
สบายดีเด้อพ่อตู้
โดยสบายดีเด้อพ่อตู้เด้อ
สบายดี
อืม
นะครับ
กินพ่อตู้เอาน้ำมา
ไปเสียเวลาซื่อๆดอก
มันเปื่อยเด้อ
ไปเสียเวลาซื่อๆ
เออ คือว่าไปเสียเวลาพ่อตู้
เอาคือว่าไปเสียเวลาพ่อตู้
โอ้ยไป
แทงได้บ่แทง
ค่อยนั้น
แทงในแทงให้กับ
เพิ่นได้
ที่แม่นนั่นถือคนตัวคนอยู่
มันสิแตกได้ชิเจ้า
อื
เขา
ม
อืม
ก็ตัวก็ไปนำเขาอะไรนะเฉพาะเรา
ผู้สาวบ่ตัวหรือหมู่
อืม
ผู้สาวหรือหมู่ขี้โตะนะพ่อตู้
อย่าเป็น
เว้าดู
เอากับผู้เช้าแล้วตัว
เออ
เอ
ค่อยเป็นคนอยากได้
เออ
อ
อืม
เนาะ
แล้วไป
เจ้า
เนาะ
หมู่ว่าว่า
หมู่ว่าได้เลยก็ไปเนาะตามหมู่
อืม
เออสบายดีเด้อประตูเด้อ
มาแล้วนั่นอันตามมันว่านั่นโทรสิกันเบิดคืนนะ
อืมอืมอืม
ผมเห็นว่าอันนั้นได้แต่แต่ได้ช่องชามมือเลยโทรใส่กันกับมันนะ
อืม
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 มาโลด
อืมอืม
อืม
ค่อยมันจังชี้ได้เด้อว่ะ บ่แม่นว่าค่อยนั่นฉันดิ้นฉันโดดหยังดอก
เด้อ
อืม
ค่อยบ่มีไผค่อยอยู่ผู้เดียวนี่
อืม
โดย
ไปฮอดแล้วคันค่อยมักเจ้านั่น เจ้าสิมาบ่นำข่อยมา
อืม
อืม
คันเจ้ามักแล้วค่อยไปมาเมื่อนำโลด
อืม
อืม
ค่อยมีลูกได้มีก็ตามคันค่อยมัก
อืม
เนาะ
มัก
ค่อยอันผู้หนึ่งสองคนก็ยังบ่คักบ่ได้ค่อยอยากได้เป็นเช้าอ่ะมันหน้าค่อยกว้างมันพอได้มาดำใช่กันเลย
<laughs>
แม่น
เออค่อยอยากได้นั่นนั่นดอกว่ะโอ้ยบ่เป็นหยัง
เนาะพ่อตู้
อาศัยช่วยกันหลายเนาะ
โทษเช้านี่นะข่อยยังไปหาเห็ดอยู่พี่อยู่ป่าอ้อยพี่เออ
เออเออเออ
อืม
เป็นคิดตัวเนาะพ่อตู้
แต่โดนแล้ววังชั่วโมงก็เลยโทษใจอีกโอ้ยข่อยกำลังย่างเมื่อ
อืม
อืม
มาโลด ไปแล้วบัดนี้ขี่รถไปไปฮอดแล้ว
อืม
ไปฮอดวัด
โดย
อืม
วัดแล้วข่อยไปจักเพื่อนเจ้านี่มามาเอาข่อยนะกว่าว่ะก็เห็นย่างออกไปกับลูก
อืม
ไปแล้วไปไปย่างน้ำลังอันขี่รถน้ำลังข่อยนี่ก็กะ แนมมันไก่แล้วก็กะขี่ไปน้ำ เพื่อฮอดเฮือนแล้ว
อืม
มีเฮือนบนหนึ่งดอกเฮือนใกล้กันนั่นแหละ
โดย
อืม
ก็แวะไปเฮือนนั่นก่อน
โดย โดย
ก็ไปถามเนื้อในเพิ่นนั่นละ
อืม
โอ้ ชามผัวเลยได้ว่าใช่
สามผัว
ชามผัวเลย
โอ้
มันบ่สำประตู
ผมเป็นเจ้าเอานี่ก็ชี้ชี้ผัวทั้งเจ้าเลย
อืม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 
อันที่ผ่านมาเห็นได้ยังว่าหลายผัวก็ดูก็ได้
เนาะ
เอาเอาผัวนี่ ก็บ่ทันได้ได้ลูกนึงอันนี้เขาว่า
อืม
อืม
ผู้ใหญ่นั่นเอาผู้ตะบิดเอาผู้ที่ผู้ที่สองก็อันผู้นั่นแหละผู้หนึ่งที่สองอันผู้ที่สามก็อันนั้นแหละว่าชามชามผัวชามลูก
อืม อืม
อืม
ปรากฏนี่เราเอาเนี่ยเอาเอาได้อยากได้ลูกหันวะเราอยากเอาผัวนั่นเขาเขาก็ไปพงที่บ่นี่พอบักอันนี้ก็บ่ได้แต่งพออีนี่ก็บ่ได้แต่ง
อืม
เออ
อืม
แต่งแต่ผู้นี้แหละผู้น้อยๆอยู่น้ำข่อยแต่งอันนี้แต่งหลายไปไหนโอ้แต่งแต่หึงมันก็แพงนะครับคือบ่แพงก็สิบล้าน
อื
อ๋อ
ม อืมอืม
สิบล้านกับเขาเขาพร้อมสิบล้านกับหมูตัวนึงว่ะ
เออ
เออ
นี่ว่าจะดมมอด
บัดนี้
ไว้บ้านพวก
กรณีอันเวลาเจ้าป่านี่เจ้าบ่ปะเขาหรือเขาปะเขาเจ้านี่
อืม
เออมันก็บ่ถูกต้องปองน้องกันคนกับป้าคนกันนี่แล้วฉันอันผัวอันอันแม่อันพ่ออันอีน้อยเนี่ยน่ะทหาร
พ่อบอก คือพ่อ คือพ่อก็เล่นอะไรไป
อยู่ชิโน่นี่แล้ว
อืม
อืมและมันอยู่ใช้อันบ้านมันบ่จัก
อืม
เอาผัวได้ลูกหนึ่งบ่จักบ้านผัว
บ่ ป้าเตอ
เอาเลย
โอ้ยคอยหลุด
สร้างว่า
มาชัดคอยหลงผิดฉันบ่บอกฉันว่าคอยอยู่บ้านนี่คอยสิไปเอาเจ้าได้ชามลูกคุณคอยให้เจ้าบ่จักบ้านคอยนี่อืมคอยก็
เนาะ
อืม
สิบอกอยู่ดอกอยู่เวียงอยู่ใช้ไปบ่อนอื่นพุ่นว่า
เห็นอยู่ เห็นได้สิเป็นอยู่
บ่ปากโดน
ใส่หมวกไปใส่หมวกคลุมหัวยัง
เออคันว่าสิเมื่อมื้อนี้น่ะข้าวกินก็บ่มีละเมื่อเมื่อละมื้อเช้าละสิเอาข้าวละมา
อืม
อืม
คอยก็สิให้อยู่ดอกจัก
อืม
อันห้า หกสิบอันห้าสิบโลห้าหกสิบโลนี่นะข้าวสารนี่พอได้มาให้ไม่เท่านี่กิน
เมียใหม่ตัวก่อน
อันมีอัน
ตอนนั้น
มีน้องชายผู้หนึ่งอยู่นำกันนั่น
อืมอืม
ผู้ชายแต่ลูกนั้นสามคนแล้ว
อืม
เจ้าเจ้าเห็นบ่จะชอบไอ้ใจดมนะ
แต่อยู่ในครอบครัวนั้น ผู้ที่หกคนนะได้ถึงลูกมันถึงมันถึงแม่ถึงมันถึงน้องชายนะ
เจ้าเห็นบ่ชอบไอ้ใจดม เอ้าเราเอาหูปเจ้าขึ้นเลยจ้ะจริงหรือไม่
และบ้านนี้ล่ะ
สาวมาหาตู้ก่อน
อันเว้าไปเว่ามาแหละคันว่าให้คอยเมื่อแหละ
ว้าววะอันเพื่อนก็ว้าวอีกแล้ว
มื้ออื่นละชี้เข้ามาให้แม่นี่
ชมคลิปเอาหูปเจ้าขึ้นไหนจ้ะ
อืม
เจ้าจะให้คอยเมื่อไว้ก็มาขอไว้อ่า
ว้าววะ
อืม
สิมาขอมื้ออื่นนี่คอยก็เมื่อพร้อมมื้ออื่น
โอ้
อืม
ใช้เจ้าหวานคอยมาฮอดแล้วเจ้าสิเมื่อนำบ่ได้เมื่อแล้ว
กัน ไม่ทุกคน
อืม
เอาอะไร
คอยเออคันว่านั่นคอยก็สิเมื่อแล้วก็บ้ายออกแทนเพื่อนเขาขี่รถมา
เมื่อยเลย
อืม
รถไรเพียง
เดี๋ยวสรุปว่า
สร้าง
เขายังยังจะมาหาเจ้าอยู่บ่นี่
อันใด
เขานะจะมาเอาเข้าอยู่บ่วะ
บ่แล้วมาคอยก็บ่ให้แล้วบ่แม่นแนว
อืม
เนาะ
ของว่าจะให้มา
อืม
อืม
เชียวเขาและเอามือให้ไม่เท่า
อืม
เนาะ
เออ
เออ
นั่นแหละเมื่อนาก็บ่เฮ็ด
แนวนั่นเลยเนาะประตูเนาะ
เนาะสิมาเอา
เออมาจะมา
สิมา
ง่ายแท้
เอาเข้าชื่อเมื่อกินลูก
โฮเมียก็บ่แม่นเนาะ
อืม
ผู้เฮ็ดแล้วเฮ็ดผู้จักมากินมันก็สบาย
อืมสรุปว่าจะมาเอาเข้า
อยากได้สิตายคน
แล้วนะ
ซื่อๆมื้อ
ก็บ่ให้ได้ให้เขาคนนั่นไหน
อื
เอาไปชะเมยไป
อืม
ม
เออ
ขายดีกว่าแล้วก็ตู
อันกระดองนั่นคือเว้าแล้ว
เออ
เว้าแล้วล่ะหักบ่แล้ว
เออ
ช่าง
เออเออ
อันผู้อื่นบ่ได้เว้าอันอีนายอันเฮือน
ว่าเนาะ เลย
อืม
ใกล้หันเราว่าเจ้าสิเอาได้บ่ชาวล้าน
อืม
อืม
โอ้ขาดองชาวล้าน
ทอดเครื่องขาเอาว่ะ
ป้าคือแพงแท้ตุ
เอาแพงเก่าได้ชำมันเอาได้ชาวลาน
ชาวล้านนึงเนาะ
เออโทษสิบล้านกับ
เออ
ผู้ผู้ร้อยล้าน
เนาะอ๋อแม่น
งัวตัวหนึ่ง
ก็ยังแต่งมาแล้วเนาะพ่อ
แม่นอยู่
อืมแต่งมาอยู่น้ำเฮาเอาแหละ
ใหญ่
อืมอืม
อืม
บัดนี้ว่าไปว่ามาเลย
อืม
มื้อใดเจ้าสิมาขอมื้อฮื้อ
เออ
อืม
มื้อชิบสาม
อืม
อืม
กันว่าเจ้าสิเอาเลยตกลงเลยฮู้จักแล้วขาดองของเจ้าค่อยหับแล้วชำนั้นน่ะไปเมื่อ
อืม
โดย
อืม
เมื่ออันชี้เข้ามาให้แม่เฒ่าเอิ้น
โดย
อืมแต่เจ้าบ่ หากเจ้าน่ะค่อยบ่ให้มา หากชาวงัวค่อยอยู่ในเฮือนหั่น
เออ
โดย
เนาะ
ข่อยสิมาชงเข้าให้แม่เฒ่านี่
เนาะ
กับน้องชายน่ะอยู่ในนี่นะ
บ่ยากนะให้ว่าสิล่ะไปส่งได้ตู้บ่ยากดอกนั่นน่ะ
เออบ่ยากคันว่านะ โอ้ย อยากให้เมื่อก็มาขอพุ่นแหล้วอันว่าฉันนะเออว่าฉันแล้วเมื่อปลาเด้อวะข่อยก็
เออ
อืม
บ้ายลงนั่นเฮือนเฮือนก็ โอ้ย
เป็นอะไร
เอาผาแอมทั้งลุมเอา
เอ
โดย
ผาผาไม่เฮียนี่แอ
อ
ทำไอ้เหี้ย
มทางตารางมัน
อืม
อืม
แต่ค่อยเช้าช่องเข้าไปนั่นหันหันนอนวันนี้แหละ
อืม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 
โดย
อยู่ในทางนั่นน่ะ
อยู่อยู่อยู่ใช้ตู้ผู้เบานี่มันโคกน้อยนี้
โอ้เขาสิกินก็บ่มี
เอาเลย
บ่
เนาะ
อืม
ตอนนี้ก็เป็นทั้งมวล
โหดแท้นี่
มามื้อนี้ไปมื้อนี้บ่
เพิ่นก็บ่จักแนวว่านํแล้ว
อืม
อายุจักปีพ่อใหญ่เจ้าไปนี่
ยาแล้ว เลยบ่ได้เอาบ่ได้อันนั้นข้อยก็มารู้แล้ว
โอ
อืมอายุจักปี
แล้วก็ไปเฮือน
้
แล้วนี่
นั่น ผู้อันเล่าอันเว้าให้หั่นแหละไปหัน
โดย
อืม
เราถึงบ่อยากให้มาแล้วเราบ่มึงก็อย่าเราก็สิหาให้อีกแมลง
เอาเลย
นอน
อืม
สิหาง่ายเลยเนาะ
พี่บ่บ่บ่ว่า ข่อยป้างัวข่อย
อืม
อืม
ข่อยบ่ได้อยู่ได้ว่ะ
แต่ว่าสิไปเอาแล้วก็เอา
เนาะ
อืม
มาเลยนะตู้เนาะ
อืม
ยากแท้
อืม
อืม
มันจะไปทานหาเมียอยู่ในนี่เบิดมือเบิดคืนนี่เบิดเว้นได้ว่ะ
จัก จักได้บ่ได้บ่จักเนาะมาถ่าเสียเวลาอีกงัวก็อยู่หน้าอีกมีไผเบิ่งให้
เอาแล้วจักได้ งัวปัดอยู่ในนี่
อืม แม่นเด้อ
วุ่นวายได้
ให้ลำหาให้ได้นะตู้ไปเมื่อไหร่ก็ได้เนาะ
อืม
จะไปเอาเมียนะ
โอ้ยก็บ่ได้ประมาทดอกเนาะ
อืม
เฮาเป็นผู้อยากได้มันอยู่ผู้เดียวนะเลย
นั่นแหละ โดย
คือว่าหมู่เว้าก็ กับผู้นั้นแหละเว้าให้ผู้อัน
อืม
มาอันอันนั้นแหละ
ยำใช่น่ะ
อืม
เออ เฮ็ด
คิดว่ามันแน่นอนแล้วจะไปเนาะไปแล้วเพราะว่าเป็นคนตัวสำบัด
อืม
ผู้สาวมา
เอาช่างเป็น
อย่างนี้ <laughs> จังนี้
สร้างเป็น
ตัวเป็นคนผู้อยากได้
มางหัวมางยังช่วยเนาะ
เบียดยัง
จะหมู่เว้าในไรก็แล่นน้ำหมู่นั่น
อืม
มาทางพี่
โอ้ธรรมชาติจังวะ
โอ้ยมาเห็ดหัวจะเล่าแล้วหนึ่งบึกกันเลย
สร้างเป็นผู้สาวกันเนาะคันเด็กน้อยอย่างว่าเด็กน้อยเนาะอันนี้ใหญ่เลย
อืม อื
เว้า
ม
เว้ายังเว้าบ่เป็นคำเว้าเนาะ
บ่ใหญ่นะได้ ฮักคันเว้าแล้วนะก็ค่อยบ่มักอยู่แล้วอีนายนี่นะ
อืมเป็นอะไรตู้คือว่าบ่มักเป็นอะไร
บ่ บ่งามบ่พ่อตุ
เออคนนั้นบ่บ่งามกับปานนี้ก็จักกุ้ยเจ้า
เว้ายิ้ม
เออเออ
ก็ได้นะ คนสมกระปกแน่น่ะนะ
โอ
บ่
คอยบัดบ่มักคนแนวนั้น
้
อืมตุ้ยตุ้ยบ่หุ่นเพิ่นน่ะ
อืม บ่แล้วโอ้ย
บ่
หยิบไก่ขี้ไก่กับบ่แปะ บ่
คันสิเว้าแล้ว คันว่าคนธรรมดาแม่นบ่
โดย
โดย
แม่น
อายุชาวป่ายนี่
อืม
มันก็นาเกี้ยงนาใช้ในแล้วเอาอันนี้เห็นได้
เนาะ
อัน แต่ผู้มานำอันมาลินอยู่ในเฮือนเราหันกา อันคนนั้นแม่ห้างสองคนนั้น
อืม
อายุห้าสิบปลายยังใครกว่าเราหัน
เอาเลย
โอ
อายุชาวป้ลายไหนค่อยเบิ่งนั่นคันเอาละ
บ่ ปลาเตอ
อัน
เหลือเชื่อดอกเนาะประตูเนาะ
อันช้ำกันอัน ค่อยนำบ่เอาไอ้นายนั่นค่อยสิเอาไอ้
เออ
เออ
นายห้าสิบปลายพุ่น
อาสิไปเพิ่นแม่นบ่โอ
อืม
เนาะ
้ก็เพิ่นแบบเทียบกันนะเนาะ
เออ
โอ
เอ้อเออเออ
ไปเอาไปยังนั่นโอ้โห หักค่อย คันว่ามานํค่อยก็สิจำเป็นนักจักสิฮอดครับชับกันก็ค่อยไปแต่งงานเมียบ้านกลางนี่บ้านกลางโพนงามนี่
อืม
อืม
ไปฮอดแล้วก็ บักเกี้ยงดอกบอกให้ไปนะไปแล้วก็
โดย
อืม
ไปเห็นผู้สาวแล้วก็ เอาบ่ผู้เชี่ยวว่าฉัน มันในใช้มันนั่นเด้มันเกี่ยวเข้าอยู่หั่นว่าเดือนสิบสองปีแล้วนี่ได
อืม เออ
ห้องมันมาดูว่ะ
เออ
มันก็ห้องมามาก็มานั่งวันนี้แหละ
อืม
เบิ่งดูผู้เชี่ยวแต่เจ้าที่เอาก็ได้เบิ่ง
โดย
เอาได้บ่เออเอาได้ เอาได้แล้วก็ หลายไปได้ว่าขา ที่ขาคองขาแก้วชิ้นดองเขาเขาว่า
อืม
งอกก็พอดีหมอเอานะ
อืม
สามสิบห้าล้าน
โอ้
สามสิบห้าล้านนั้น
สามสิบห้าล้าน
บ่มีงัวมีควาย
โอ
เอ้อ
ทอกเพิ่นโลดว่ะ
บ่
นะเอาก็เอาว่ะ
อืม
อืม
ก็เอาแหละบัดนี้
อืม
มันแรงมาแล้วก็ เอาเฒ่าแก่แนวโฮมพ่อบ้านมาแล้วก็จดบันทึกกันแล้วก็จ่ายเงินสามสิบห้าล้านให้เขา
อืม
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 มื้อเช้าก็มานํกัน
อืม
สบายเนาะ
อืมที่ช่อนรู้จักกันมานี่
โดย
มาแล้วก็อยู่นํกันพอดีแล้วเกี่ยวเข่า
เออ
อืม
ตัวเองไปชิโน
อืม
ไปจักไปชื่ออย่างมาทางนี้มันหลักเมื่อแหละ
เนาะ
กับลูกมันน่ะ
แต่ว่าข้าว
ลูกก็ชอง
เออ
นี่แล้วบ่ตุข้าวนี่แล้วบ่เกี่ยวข้าวนี่
คนบ่ได้ แล้วเกี่ยวเข่าแล้ว
หาใครแน่เนาะเออ
ใคร
มาจ้างมันเกี่ยวเข่าชามชิมาลาด
แม่น
เออ ไม่เห็นอยู่นะประตู
เอาเข้าขึ้นเล่าขึ้นยังแหละมันไปชื่อของอยู่ของกินนี่แหละไปชิโนนี่
จ้างจะไหม
เนาะ
บัดมาจะพุ่นบ่เห็นเอาแหละ
อืม
โทรถามเขามันเมื่อเลยได้ว่าฉันเอาแล้ว
เลย
ก็บ่ได้นำบ่ได้ยังจ้ามันก็ดี
เนาะ
เออ
โทษ โทษใช่บักเที่ยงอยู่พุ่นลูกเชียวนั่น
เนาะ
อันเช้านั้นเมื่ออะไรได้เที่ยงว่าฉันก็ยังบ่เห็นนะว่าเชียวว่าฉันคำน้อยหนึ่งสี่โมงแล้ว
อืม อืม โดย
มันโทรมามาฮอดแล้วมันว่า
เออ
เออมาฮอดแล้วก็ฟังมึงจักสองชามมือพุ่นแล้วกูยังสิไปนำบ่
เนาะ อืม
อืม
เอาเมียแต่ละคนนี่บ่คือกันเนาะตุเนาะ
บ่
อืม
บัดนี้แล้วก็ สามสี่มื้อแล้วบักเกี้ยงโทรมา
อืม
เนี่ยนี่นะเขากินฮีด กินฮีดเลยพอเสี่ยวกินฮีดหยัง เอ้ากินฮีดอันยาห้างเลย
อืม
มันมาแล้วเอ้าเฮาบ่ทันได้ไปเว่าไปว่านั่นได้เห็นได้ว่ายาห้างเป็น
เออ เนาะ เอ
เขาเขาอัน
เฮ็ด
เอ้า
มีป้าเขาเนาะ
เองขอเอง
เจ้ามาแล้วก็เขาก็สิให้ แต่งใหม่หรือเรื่องบ่จักนำเขาแล้วของเขามาแล้วว่าฉันเอามา
อืม
อันเห็นได้จังว่าเมื่อเอาเขาบ่อยากอยู่เขามาว่าฉันฟ้า
อืม
เลยอย่าเลยก็บ่ได้ทำเขาทำเขาทำคู่มือนี้
ยาซะเนาะ
เนาะเออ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 
ก็อย่าเลยเลย โอ้
ถ้ายาแล้วก็ยาซะ
มันชาอีนี่ช่างเป็นได้ว่า
อืม
สรุปแล้วบ่มีนะประตูนี่หมดเงินนำ
เสียเงินสามสิบห้าล้านซื่อ
เอาเมียนี่เสียไปเปล่าๆเนาะอยู่ได้บ่ดนเนาะแต่ละคนสามสิบล้านห้าสิบล้าน
มาเดือนสิบเอ็ดเนาะเดือนสิบเอ็ด
อืม
อันออกพรรษาแหละนะเดือนสิบเอ็ดเพลงออกพรรษาเนาะ
โดย แม่น
อืม
แล้วก็เดือนสิบสองเดือนหนึ่ง
แม่น อืม
เดือนหนึ่งนี่บ่ทันเบิดครับมันเหมือนได้ช่องเดือนไป
เออเนาะประตู
มันได้ใช้มันเสียเงินสามสิบห้าล้าน
เออ
พอดีแล้วเข้าทุ่งหนึ่งเนาะ
อืม
อืม
จ้ะ
อีนี่ที่
อีในนะประตู
ได้แปดมื้อนี่
เออผู้ล่าสุดนี่บ่
เนาะ
เออบ้านวิระนี่
อืม
อืม
เมืองอันอันนี้นะ
อืม
อืม
น้อยโพดเนาะประตูผู้นี้เนาะแปดมือหนึ่ง
ผู้ล่าสุดนี่เนาะ
อืมได้แปดมื้อ
แปดมือ หมดเงินใส่ก็ตู้
เออ
เอาโก้ใช่มัน
อันนี้ก็จ้างมานอนเว้นให้เบิ้งอันนี้ก็เนาะ
อืม
อัน
อันโตผู้แปดมื้อนี่นะจ้างมานอนเว้นให้เบิ้งอันนี้ก็
คนล่าสุดนี่
เออมาเออมาแม่นเลยแหละมานอนเว้น
เนาะตู้เนาะ เออสบายเลย
อยากมาไหนเมื่อกี้นี่อยากมาเลยได้เว้ากันถึงแม่ถึงอย่างแม่สิมาชงเลยได้
เอา
โอ
โอ้
เอ้อ
เว้าไปว่ามาเพิ่นอย่างนี้แน่เว้านี่แหละ
เออเออเออ
อืม
จ้าแล้วจ้าแล้วเจ้าเป่าเขาโฆษณาข่อยพูดบ่ได้เมืองหัวจักแต่เมืองลาวเมืองถอกเมืองไทยผู้จักเบิดข่อยพื้นข่อยนี่
โดยโดย
อืม
ว่า
โดย
อืม
ข่อยน่ะไปนั่งกินนอนกินอยู่น้ำเจ้าหั่น
อ้าว
อืม
เอ้าเจ้าเห็นได้ฉันเจ้าลูกกินบ่คือว่าข่อยห้องมาเด้อกินข้าวกินโลด
อืม
ข่อยบ่ทันอยากบัดข่อยกินแล้วข่อยย่างมาบ่ทันฮ้อนเจ้าจำกองแกงลงไปกิน
เออ
เจ้าเฮ็ดจังอะนะ
เนาะ เออ
มิดเชยม้อย
คือเขาบอกว่าตามความเราเห็นเนาะว่าตามความเป็นจริง
บล็อกฮอดอัน อันนั้นออก
เราเห็นน่ะยังว่าออกมาได้เนาะ
เพชรเขาหยังออกแต่ของผลบล็อกใช้ก็บล็อกได้เพียง
มีผู้ดีและผู้บ่ดีอันจ้างมานอนเว้นให้เบิ่งก็คักอีกเสียไปอีก
อืม
ที่แม่นที่แม่นจ้างมันมานอนเป็นผู้ที่ชามที่ไปลัดนะ
เนาะ
อ่า
นอนเว้นแปดมื้อหนึ่งเนาะ
อืมแปดมื้อ
สามสิบไปแล้ว
สับว่ากุ้มค่า
มานอนมานอนเอาเงินแปดมื้อ
อุ้ยแต่ละคน
เห็นบ่อันเท่านั้นโทรมาเมื่อกี้นี่อยู่บนแดนชวัน
โดย
จักอยู่ใช้แดนชวันมันใช่ในเพชรมันนั่นแดนชวัน
โอ
อืม้
และผู้เช้านั่นอยากมาอยู่นะ
อืม
โดย
เรียนนี่นั่นลุดลงแล้วขดองนะลุดลงเลย
อื
อันตัว
ม
เออ
สามแสนฮะตุ
ลงให้ เอ้ยลุดลงแชนห้าบาท
โอ้เนาะ
โอ้ ลดทุบเครื่องเลย
แชนห้าแหละขึ้นให้ขึ้นไปแต่ง
แสดงว่าแสดงว่าเครื่องหนึ่งแคบขำเครื่องหนึ่งเพิ่นมีแม่นเนาะหาเงินแคบเงิน
อืมที่แม่น
เงินบ่
บัดนี้
แคบเงินกับแคบคำนะเบื้องเบื้องละ
โอ
เด้อ
แนวนะ
้ยสมปีเป็นเนาะ
คันเจ้าบ่ลดลงกับเบิดฮอดอายุฮอดถาชิดยังมีไปเอานะตู่เนาะ
กับผู้นั้นแหละโทรมานั่น
อ
รุดเลยเด้อืว่าฉันดูเอ้ย
มหลุดแล้วเนาะอืม
เออ
มาเอาโลดว่ะ
อืม
โอ้ยแล้วเนี่ย
บ่พาไปของ่ายอยู่ตู้บางเทื่ออาจสิเหลือห้าหมื่นก็มีจะหน่อยนี่
หลุดไปหลุดมาเพิ่น
ฮะ
เออบ่พาไปของ่ายก็ยาจังได๋ก็ลดเหลือห้าหมื่น
เขาว่ากี่วันนั้นแหละ
อืม
อ้าวเว้าสามแสนไปสิไปขอเนาะ
อันคนวันนั้น คนวันนั้นเอาไปมาบ่ได้พอกีบได้
อ
แม่นอยู่
แม่นอยู่
ืม
เห็นหลายคนแล้ว
บ่ได้โลดกันข่อยไปเห็นหน้ามันข่อยสิชันยามเนี้ย
อืม
คันว่าเราไปน้ำข่อยน่ะข่อยบ่แต่งจะกี่เด้อว่าฉันข่อยสิทาว่านั่นนะจักหน่อยมัน
อ
โดย
ก็เคร่งมานำมีปัญหาเพียง
ืม อืม
ข่อยจะไปแบบนั้นแหละข่อยสิเอา ให้แม่มันว่าว้าวเอาใช่เลย อะไรได้
เนาะ
สุดท้ายทั้งหมดได้จำเนาะหมื่นความ
ได้ได้ได้
จากสามแสนเรืออ่าแสนห้า
เห็นบ่
จากแสนห้าเรือห้าหมื่นได้จังหน่อยนี่
เมื่อนี้นั่นไปแล้วผู้นั้นก็อยากเบิ่งลายมือผู้นี้ก็อยากเบิ่งลายมือเนาะ
โอ
อื้ ม
บัดจับอยากจับมือบัดบ่ให้จับยัน
เอาเลย
ว้าว
ยันนั่นใช่ชะนี
อ้า
บ่
อันนี้ก็มีบัดนี้
ก็เจ้าอยากเฮ็ดวันนี้นั่นเฮ็ดจังชี้เช้าว่ะเจ้าอยู่บ้านเจ้าพุ่นแหละเปิดโทรศัพท์นี่ละ
เออ เออ
เปิดอันกล้องให้คอยเห็นนั่นแหละแบมือชานละคอยสิเบิ่งให้บ่ว่าว่าอยู่ใกล้ก็อย่าเจ้าสิเอาบ่ก็เอาเจ้าก็คอยเอากัน
เออ
โดย
เฮ็ดอะไรเจ้าอยู่บ้านบ้านเจ้าคอยอยู่บ้านคอยมาแลกมาแล้วจะเปิดชิ้นขึ้นอ่ะเฮ็ด คอยก็บ่อายคอยก็เว้าในนี่เลยมันนี่นะเฮ็ดจักเฮ็ดอะไรก็เฮ็ด
เออ เนาะ
เออ
เนาะเป็นความเลยตุเนาะ
ผู้นี้พันปีก็จะบ่ได้ลูกลูกพวกคนว่ะคำบ่แม่นนั้น
น้องเพชร
อันนั้นว่ะมิดช่วยม้อย
อืม
แม่ เจอนำทันนะซะเนาะ
ถ้าเอาเด้อว่ะนี่นะ
เออ
ว้าวคักอะไรตัวเอง
อยากเบิ่งลายมือผมบ่อยากให้จับมือ
บ่เ
ถ้าเบิ่งทาง
เออ
บิ่งลายมือบ่จับมือ
โทรศัพท์เนาะ
ทางให้บ่
เป็นบ่นั่งตัวหน้ากันแพงเลย
คันว่าไปทางให้ถือๆก็อย่าเด้อพระนะว่ะ
เออ
ค่อยบอกเพิ่นนั่น
เนาะ
อืม
เออแม่นได้ประตูเลย
สร้างเป็ดเนาะพ่อใหญ่เนาะ
หากได้ยินประตูเว้ามื้อนี้แล้วนี่นะ
ยันชัยชนีจับมือเพิ่นบ่ยันชัยชนีเพิ่น
อ่า
ยันหมักบ่
เออยันเพิ่นเพิ่นมักค่อยเอากู
ยันไม่ได้ค่าดอกเนาะ
อืม
ช่างว่าแต่บัด
น่าโกย
หากได้ยินประตูเว้ามื้อนี้แหละอยากเบิ่งลายมือบ่ให้ก็จับมือนะ
เนาะ
เออ
เจ้าได้ตู้ก้อนในบุญก้นเจ้าแห้งเติมแล้วคือจะว่าเลย
เออ
เออ
อันหมออัน ผู้อัน สามแสนบาทนั่น
ไม่ได้ไรพุ่นนะ
มาในรุ่นลงอัน แสนห้าบาทนี่แหละ
อืม
อืม
และเขาเว่านั่นให้เจ้าเห็ดคืนละเถื่อเจ้าที่เอาเจ้าที่เอาวะ
เออคืนน่ะเทื่อที่ประตู
คืนละเถื่อ บ่ให้เกินหัน
เออ บ่
โอ้
เกินแม่นบ่ได้บ่
บ่ได้เพิ่นบ่ให้เฮ็ด
เออ
ข้อยก็ชื่อว่าบ่อายนี่แหละ
ว่าไงตุ
เนาะ
โย
อืม
ข้อยเชียร์นำเบี้ยเชียร์เงินข้อยอยากเฮ็ดยามไหนก็เฮ็ดแล้ว
เนาะแนวนั้นได้ประตูเอ้ย
นะครับมือละเถื่ออยากเฮ็ดกลางเว้นก็ได้
โดย
กลางเว้นก็เทื่อนึง เออย่าย่าย่าชุมาใกล้เด้อวะผ้าข้อยพันหัวมันอีกจักหน่อยนะมันค่อยให้
อืม
สั่งว่าเนาะ
เอาแหละ
เออ
เป็นผัวเป็นเมียเห็นว่าเป็นผัวเป็นเมียแล้วกันเนาะ
สัญญาเมียนที่เฮ็ดก็ดี เฮ็ดให้เจ้าว่าว่านั่น
โพดโพดที่ประตู
ปัดว่าว่าค่อยนั่นนั่น
เออ
ว่าว่าชังคมแก่
อืม
ปัด
เนาะ
เออมาโทรมาค่อยบ่แก่บ่นั่นน่ะนั่น คือกันกับเมียค่อยนั่น ไปเว้าชวนคนอื่นผลพัง
เออ
อืม
ว่าค่อยนั่นชังคมเพิ่นนั่นบ่ได้ชังคมฉันไปสั่ง
เนาะ
ฉันผ้า
อยู่ชุมชนซื่อ
เนาะประตู
เอา
เนาะ
ว่าค่อยนั่นสังคมแก่บัดเพิ่นน่ะไปเว้าฮอด
อืม
น้ำผู้อื่นว่า อยากเอ็ดยามใดก็เอ็ดค่อยนั่นเออ
ตัวนี้มันสั่นสนุกเลย
อืม
เอ็ดทั้งดังเอ็ดทั้งหน้า
ต้องเอาหนักดินนะ
อืม
กลางเว้นก็เอ็ด นั่นไปเว้า
เออ
แบบเพิ่นเว้าเด้
ประจานหน้าตัวเองนั่น
น่า
เน
ๆ
โอ้
าะ
อืม
ยมันชาติ
เนาะประตู
อืม
ผู้ไทยบ่ผู้ไทยบ่
เว้าใจ เว้าใจลุงใจ
ภาษาลาว
อันป้าเพิ่นนั่นว่าค่อยนี่ประจานท่านหน้าลูกสาวเพิ่น
โอ้
อืม
ลูกสาวเพิ่นนั่นว่าว่านั่นบ่ได้ประจาน
เออ
แฮงโหดแฮงโหดประตูเว้าอีกเนาะ
ประจานตัวเองแห้งโหดทั้งคน
หัวคอแห้งเนี่ยเด้อ
เนาะ
หัวคอแห้งเนี่ย
แฮงโหดประตูเว้าอีก
เออสองแสน ได้ไหม
ได้ตายก็ยานะเมียเป็นนั่นน่ะ
มาปิดนี่ อุ้ยบ่งชุบ
หมู่บ่เว้าตัวเองเว้า หมู่บ่ว่าตัวเองว่ามันสิเป็นบ่เนี่ยนะ
บ่งแฮะ
เฮ็ดหยังก็อันนั้นจักเทื่อก็เฮ้ยเห็นว่าเว้าหยังก็ดีเนาะ
ช่างคิดช่างดีแท้
มีใหญ่
ชาวชันว่าสิมา
มึงอย่าอย่าดี
แม่ฉันว่าสิมาเป็นอะไร
เอาว่า ให้อันชนุกไปเอาว่าบอกคนว่า เอาอัน
อย่านะ
เฮ็ดผักมาให้ในเด้อว่า
ตัวนี้
อืมทางสนุกเพิ่นว่า
จักสิบดอก
อยู่สนามใส
อื
เพิ่นเพิ่นถาม
ม
เอาทำไมไม่ติดตัวสิบเอ็ดแล้วไป
เจ้าบ่
ก็เลยแบบว่า
เนาะ
เบิ่ง
เอาเศร้าบ่
ก็เลยว่าไม่ได้มานะก็เลยไม่ได้ไปเอาเพิ่น
อ่า ข่อยเอา ชุบ
มีแต่
ข่อยว่าเอา
เบิ่งแต่หนึ่ง
ว่ามือมือหน้าพุ่นแหล้ว
ขันเจ้ามานะเอาเฮ็ดมาให้เด้อจักสิบดอกว่าข่อยสิจามแล้วสิแจ้ว
อื
หนึ่งเลือดชุด
เอาว่า
ม
บอกเพิ่นเออว่าได
เออ อืม
อืม
เนาะ
ข่อยว่าอันเรามาได้นี่ข่อยอันนั้นน่ะ
เออบ่ได้ไปหาสาสันบ่ได้ให้สาสันเนาะตู้กินข้าวยังมื้อนี้นะ ตู้กินข้าวยังมื้อนี้นะ
อ่ากินนั่น ปลาอันนั้นนะปลาเอือบนั่น
ปลาเอือบอืม
เออยังบ่เบิดอยู่บ่พ่อตุ
เอาเอ้ยกินผู้เดียวมันก็ได้เบิดเบิดปลาชามตอน
เนาะ
เนาะ
เออ
อืม จะไปกินจึงได้จะให้กินปลาเบิด
บัดนี้กับมัน นานปิ้งอันหมูนั่นบ่เจือดเอาไว้วานนี่
อื
อืม
มอืมอืมอืม
อืม
เมื่อวานนี้บ่เจิดมาหาบ่ตุ
เราเจิด
บ่เจิดบ่
มาแล้วตอน
บ่เจิด
บ่เจือดใช่เลยนะ
ตอน สิบ ตอนบ่ายนะ
มันมาตอนบ่ายปะ
อืม
อืมมื้อนี้ก็ว่าสิมาได้ว่าสิดำ
บ่เจือด
บ่เจิดเลย
ค่อยไปพุทธ
อ
อืม
ไปหาคื
บ่เจิด
ม
บ
เจิดใช่
เมื่อเช้านี่ก็คือกันนั่นแหละได้ยินนั่นอ้ายอันนั้นบอกว่าพ่อตู้จะไปบ้านโคกน้อยว่ะ
มากับอันไอ้หนอมมันดิอืม
ไปหาผู้สาว
อืม
บัดแล้วเพิ่นว่าโทรไปเพิ่นว่าฮอดรักษามา
เนาะไปแบบ
อืมไปรักชามพุทธ
เนาะ
ก็เลยไล่ไม่ทัน
เจ้านี่ ก็กลับมาบ้านโคกน้อย
<laughs> ก็เลยนอนพักผ่อนท่า
ไปรักชามนั่น ไปแล้ว
อืม
มันผู้เช้าโทรให้ไปอันนั้นก็ดี
อืม
เนาะ
ไปฮอดแล้วบัดว่า
โทรได้บัดบ่เอาแล้วพ่อตุ
ไปฮอดแล้วเพิ่นว่าไปหาเห็ด จักยามใดสิมาบ่มีโทรศัพท์ชับโย
เออ
ติดต่อก็บ่ได้บ่ฮู้เลยว่าสิมา
อืม
อืม
ยามใดเนาะ
จักสิมายามใดไปทางอื่นดีกว่าไปเลย
เนาะพ่อตุเนาะ
เงือดผู้สาวเลยบ่ค่อยไปหาบ่ไปหาเฮ็ด ก็เรามาแต่หาเฮ็ดแล้วมาหาลิ้นน้ำแหน่ยังใครอยู่
อืมคืออยู่
อื
อันนี้เพราะว่าไป
ไปแล้ว
ม
ยังไปหาเฮ็ดอยู่
หาเห็ดเนาะ